สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดบ้านพระอำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้เขามีงาน meeting 7นะครับหรือว่า meeting ภาพยนตร์กลางแปลง 20 จอนะครับคุณผู้ชมครับ และที่สำคัญนะครับเป็นภาพยนตร์ในระบบ กลางแปลงแล้วก็เป็นระบบฟิล์มเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่ง ภาพยนตร์กลางแปลงระบบฟิล์มในปัจจุบันนี้ หาดูได้ยากมากนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเดินดูบรรยากาศของภาพยนตร์กลางแปลงระบบฟิล์มกันนะครับ คุณผู้ชมครับไปกันเลยครับ
นะครับ ก็ได้มาจาก เงินจากสมาชิกเนี่ยนะฮะตัวเงินนะฮะ เป็น นะฮะที่ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการ บริจาคร่วมใจกันนะฮะปีนี้ก็เป็นปีที่8นะฮะ แต่ก็เจออุปสรรคนิดหน่อยในส่วนของ ฝนที่เข้าท่วมเย็นที่ผ่านมานะครับส่วนปีหน้านะฮะครั้งที่8นะครับคร่าวๆนะฮะคร่าวๆก็จะจัดในเดือน กุมภาหรือมีนานะครับคร่าวๆนะฮะกุมภาหรือมีนาปี66นะครับอยู่จอย ไปนะฮะเราจะจัดบ่อยขึ้นนะฮะจะจัดบ่อยขึ้นปีนึงอาจจะจัด2ครั้งนะครับ ตั้งแต่สถานการณ์โควิดนะฮะเข้ามาก็ทางภาครัฐก็งดการจัดกิจกรรมทุกชนิดนะฮะตอนนี้ก็เริ่มสถานการณ์ดีขึ้นมีการผ่อนคลายนะครับ
ก็ ทำการทอดพระป่านะครับเรียนเชิญพี่น้องครับตามกำลังจิตศรัทธานะครับร่วมทำบุญกับจุกรนี้นะทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวในงานในวันนี้นะครับมีแต่ความสุขความเจริญครับเดินทางไปไหนใกล้ๆก็ให้ตัวของท่านเองและคนครอบครัวนะครับก็ก่อนจะเปลี่ยนนะครับพนม ยกแม่บุญกุศลในครั้งนี้ด้วยกันทุกคนทุกท่าน พระป่านะครับให้กับทางวัดบ้านพระเรียนเชิญนะครับท่านที่เดินทางมาถึงแล้ว กว่า10 กว่าจอนะครับ นะครับเลยนะครับ ที่หน่วยงานนะครับอยากจะร่วมทำบุญวันนี้เอาหนังมาฉายแล้วอยากร่วมทำบุญกับกลุ่มจอเล็กแปลงในยุคปัจจุบันเป็นระบบดิจิตอลแล้วนะครับแต่กลุ่มจอเล็กอนุรักษ์หนังกลางนะครับขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสนะครับกับกลุ่มจอเล็กอนุรักษ์หนังกลางแปลงนะครับได้น้ำพระพุทธมนต์ครับปะพรมพื้นที่ให้ไม่มีฝุ่นนะครับจะถือเป็นที่มาแล้วเดินเรื่องทางให้เรียบร้อยแล้วครับนะแล้วก็มาร่วมทำบุญกับพวกเรานะครับกลุ่มจอเล็กศาสนาไม่ว่าจะเป็นศาสนสถานหรือสิ่งใดนะครับที่ทางวัดบ้านพระเห็นนะครับว่าจะเป็นประโยชน์ ฝากไว้มือของท่านเองเลยนะครับบ้านพระ ทุกคนทุกท่านที่กล่าวถึงแล้วก็ไปทำเพื่อทุกคนทุกท่าน พี่น้องด้วยนะครับที่มาฝาก ตรงนั้นลูกนะ ให้ นะครับ35 มิลมีระบบฟิล์ม 10 วันนี้ทีมงาน ต่างๆก็เริ่มเขาเรียกว่าทดสอบระบบแสงพวกเรามาหนังกลางแปลงนะครับพวกเรารักหนังกลางแปลงวันนี้อุปสรรคมีปัญหาต่างๆของกลุ่มจอเล็กอนุรักษ์หนังกลางแปลงตามกำลังจิตศรัทธาครับเงินของท่าน1 บาททุกสตางค์นะครับก็จะมีความ ทุกคนที่ครับฟังด้วยทีครับวันที่5 ธันวา วันที่5 ธันวานะครับ วันพ่อแห่งชาติครับงานใหญ่ของชาวฉะเชิงเทรานะครับโดยท่านพระอยู่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็พ่อเทปคุณไล วันนี้อย่าว่าแต่หาระบบฟิล์มดูเลยนะครับการหาหนังกลางแปลงดูสักจอ ปีนี้เป็นเจ้านายครับก็ขอให้ลูกน้องทำงานขยันขันแข็งกิจการสี่สาขานะครับคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ขอให้ลูกค้ามาอุดหนุนกันเยอะๆนะก็ตามกำลังจิตศรัทธาแล้วก็มาลูกหลานอีกย้อนยุคทุกจอนะครับทั้งจอเล็กจอใหญ่นะครับมาดูกันไม่ได้หาดูกันง่ายๆในปัจจุบันก็หาดูต้องบอกว่าหนังกลางแปลงนี่ก็คือเป็นสุดยอด